สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ กลับมาเจอเจอกับครูวิในรายวิชาเสริมทักษะภาษาไทยนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็มาอธิบายเกี่ยวกับการทำข้อสอบปลายภาคนะคะ เราไปดูกันนะคะ คำชี้แจงการทำข้อสอบปลายภาคจะมีทั้งหมดสามข้อดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง แบบทดสอบชุดนี้มีจำนวนทั้งหมดสองหน้า ยี่สิบข้อ ยี่สิบคะแนน ข้อสอง เวลาในการทำแบบทดสอบหนึ่งชั่วโมง และสาม ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว แล้วทำเครื่องหมายกากบาทลงในกระดาษคำตอบนะคะ ค่ะ สำหรับนะคะ ข้อสอบนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ โดยจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะคะ โดยให้นักเรียนเลือกคำตอบนะคะ ข้อที่ถูกต้องที่สุดนะคะ เราไปดูนะคะ กระดาษคำตอบที่เราใช้ในการตอบนะคะ ก็จะเป็นนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือใส่ชื่อโรงเรียนนะคะ ปีการศึกษา ชื่อ ชั้น และเลขที่นะคะ ใส่ชื่อรายวิชา วันที่ เดือน และพศให้ครบนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการตอบนะคะ วิธีการเขียนคำตอบนะคะ ก็คือสมมุติข้อที่หนึ่ง ถ้านักเรียนเลือกข้อคอควายนะคะ ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดแล้วเนี่ย ก็ให้นักเรียนนะคะ กากบาทแบบที่คุณครูนะคะ ยกตัวอย่างให้แบบนี้นะคะ โดยให้นักเรียนกากบาทให้เต็มช่องนะคะ และกาเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูก็จะยกตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่สอง คุณครูก็จะเลือกตอบข้อขอไข่นะคะ ก็ให้นักเรียนกากบาทแบบนี้นะคะ แต่สองข้อนี้นะคะ ไม่ได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คุณครูเพียงแค่ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเท่านั้นนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาเสริมทักษะภาษาไทยนะคะ คุณครูก็จบการอธิบายเพียงแค่นี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำข้อสอบนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ